อ้าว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  <laughs> เออสวัสดีคุณตามาแกล้งน้องซันเดย์นะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ <laughs> ร้องนะคะร้องกลัวคุณตาเอาตุ๊กตาตัวโปรดไป <laughs> วันนี้อยากคุณตาอยากแกล้งเด็กน้อยนะคะ แกล้งหน่อยก็แกล้งหน่อยเวลาขายผลไม้แล้วทำไมไม่ช่วยขาย <laughs> แกล้งเลยตา เออตุ๊กตาหนูใครจะแตะหน้าตาแม้แต่กระทั่งตาห้ามแตะ <laughs> มาดูคุณตากับน้องซันเดย์นะคะแม่แม่ เอาความน่ารักมาฝากแม่แม่บ่ายวันนี้นะคะ คุณแม่จ๋า อ่าเป็นกำลังใจหนูหน่อยนะคุณแม่จ๋าเป็นกำลังใจหน่อยอากาศร้อนมากๆเลยนะคะนี่ เออ ตุ๊กตาหนูใครอย่าแตะนะคะคุณแม่มาดูน้องซันเดย์น้อยกับคุณตาหยอกหยอกหยอกนิดเดียวนะคะเนื่องจาก คุณตาน้ำไม่ค่อยจะไหลแรงเลยนะคะแม่แม่นะให้น้องกินน้ำอาบน้ำให้นะคะ เนื่องจากอากาศร้อนนะคะคุณแม่อากาศร้อนมากเลย พาแม่แม่มาดูความน่ารักของเด็กหญิงซันเดย์น้อยนะคะ บรรยากาศช่วงบ่าย บ่ายนะคะคุณแม่ดู เด็กน้อยรู้จักกินน้ำจากสายยางแล้วนะคะ กินน้ำจากสายยางค่ะ <laughs> คุณตาต้องไปตัดหญ้าไหมวันนี้ ตัดแต่ตอนเช้า อืมอันนี้คุณตาไม่ได้ไปตัดหญ้าตอน ตอนเย็นนะคะคุณแม่ตัดตอนเช้ามาเยอะแล้วนะคะคุณแม่อ่ะ กินน้ำค่ะกินน้ำอาบน้ำหน่อย อันไหนอันไหนแล้วไปโกรธอะไรให้ยาย <laughs> ดูน้ำไหลด้วยคุณแม่นะน้ำไหลค่อยๆนะคะเออ น้ำไหลช้ามากเลย เออคุณตาอาบน้ำให้หนูรักตาจังเลยซันเดย์น้อยกับคุณตา <laughs> ซันเดย์น้อยกับคุณตาจ้า เป็นกำลังใจหน่อยนะเนี่ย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  เป็นกำลังใจให้หนูหน่อยค่ะคุณแม่ดูน้ำไหลช้าช้านะคะคุณแม่ไหลค่อยมากเลย นะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะคุณแม่ นะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ <laughs>